สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูน้ำท่วมด้านหลังผมนะครับ อยู่ที่บ้านเปตาลตำบลดงสิงห์อำเภอจังหวัดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ น้ำท่วมน้ำขึ้นเยอะเลยครับ วันนี้ครับขึ้นประมาณ สิบห้า เซนเลยนะครับ น้ำขึ้น สิบห้า เซนไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวพามารับชมครับผม ดูขึ้นน้ำครับ โอ้สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับ พี่ๆที่ติดตามช่องปพนวิชญ์เอนจิเนียริ่งนะครับ วันนี้เราอยู่หน้าไซต์งานของเรานะครับ แต่ว่าด้านข้างไซต์งานเรานั้นน้ำท่วมเรียบร้อยนะครับ ลมค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเปตาลตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ น้ำท่วมตอสั่งข้าวหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ดูดูดูขึ้นน้ำนะครับ ดูดูขึ้นของน้ำแรงมากครับ พี่น้อง ดูครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงลม หรือได้ยินเสียงผมนะ อันไม่รู้อันไหนจะแรงกว่ากันก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวผู้ประสบภัยนะครับ ทุกๆจังหวัดเลยนะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็แจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนพี่น้องเรานะครับ น้ำจะมาจากมหาสารคามนะครับ จะลงมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด หรือจะลงมาที่อำเภอจังหารเราก่อนนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเรานั้นตอนนี้น้ำที่อำเภอโพนทรายนั้นค่อนข้างที่จะท่วมหนักเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวโพนทรายด้วยนะครับ ดูน้ำตรงนู้นครับ โอ้โหแรงมากๆเลยอันนี้ไม่ใช่ทะเลน้ำจืดนะ อันนี้น้ำท่วมนะครับ พี่ๆครับ วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ วันนี้วันออกพรรษาด้วยนะครับ สิบตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ้ย หกสิบห้าบ้านเปตาลท่วมในหมู่บ้านแล้วนะครับ ไม่ต้องสืบเลย ดู โอ้โห ดูน้ำ ดูน้ำกระทบฝั่งครับ น้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวไหลแรงนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ เนี่ยครึ่งต้นกล้วยเลยนะเนี่ยระดับน้ำนี่เนี่ยดูดูดูพวกนี้นี่ ส่วนในหมู่บ้านนั้นก็เรียบร้อยครับ บ้านปือตาลเข้าเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องสืบเลยครับ ช่วงโน้นน้ำก็ท่วมหมดแล้วเหมือนกันนะครับ ไซต์งานเราล้อมด้วยน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เราก็มาทำรั้วให้คุณน้านะครับทำงานรั้วด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆท่านทุกๆจังหวัดเลยนะครับ อันนี้คลื่นน้ำนะครับ เหมือนกับน้ำทะเลกระทบฝั่งเลยนะครับ ลมแรงมากเลย ดูต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยเนี่ยครึ่งต้นกล้วยครับ น้ำน่าจะลึกประมาณสักเมตรแปดสิบนะครับ พี่น้องบ้านปือตาลก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมยืนอยู่ข้างไหลไหลทางถนนนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ก็น้ำก็ท่วมเข้าไปแล้วนะครับ มันมีท่อหนึ่งเมตรนะครับ หรือว่าท่อหนึ่งร้อยเซนนะครับ ลอดนะครับ มีมีท่อหนึ่งร้อยขนาดสองแถวนะครับ มีจำนวนสองแถวนะครับ พอน้ำเข้าทางนี้มันก็จะลอดไปทางนี้ครับ ทางนี้ก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องประสบภัยนะครับสำหรับคลิปนี้มาทักทายยามบ่ายครับวันออกพรรษาครับวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ